รายนามคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่ปราณบุรีปีบริหาร 2565 ถึง 2566 นายกสโมสร นายกน้อยรอดหนุน นายกผ่านพ้น อดีตนายกชัชวาล โรจน์พงษ์เกษม นายกรับเลือกปีบริหาร 2566 ถึง 67 โรตาเรียนอิทธิพัฒน์ หานรงค์กิจ อุปนายกท่านที่ 1 อดีตนายกสมบูรณ์ กรกุมสิงห์ อุปนายกท่านที่ 2 อดีตนายกชัชวาล โรจน์พงษ์เกษม อุปนายกท่านที่ 3 อดีตนายกเรืองรองมั่นหมั่น อุปนายกท่านที่ 4 อดีตนายกชูวิทย์ปราณชนะศักดิ์ อุปนายกท่านที่ 5 อดีตนายกระอหานรงค์ อุปนายกท่านที่ 6 อดีตนายกประสิทธิ์ขวัญอ่อน เลขานุการสโมสร อดีตนายกเบญจพรขาวอ่อน เหรัญญิกสโมสร อดีตนายกสุรีพรเศรษฐสุภกุล ปฏิคมสโมสร อดีตนายกชนัญญาโกวิทสิริกุล ประธานฝ่ายบริหารจัดการสโมสร อดีตนายกอุมาพรโกวิทสิริกุล ประธานฝ่ายภาพลักษณ์สาธารณะ อดีตนายกชัชวาลหานรงค์ ประธานฝ่ายมูลนิธิโรตารี่ อดีตนายกเรืองรองมั่นหมั่น ประธานฝ่ายบำเพ็ญประโยชน์ อดีตนายกเอกชัยปราณประดิษฐ์ ประธานฝ่ายสมาชิกภาพ อดีตนายกมันธนาขาวอ่อน และประธานบริการเยาวชนคนรุ่นใหม่ อดีตนายกสันทัดลูกชาย